สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูคำพันธุ์จะมัดอ้อยค่ะ นี่ค่ะ เรียงไว้นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อือหือ มันยากเติบอยู่ค่ะพี่น้อง พึบพึบพึบ อืมอ่ะ ตัวที่ได้มัดหนึ่งเกือบตายค่ะ นี่ค่ะ มัดต่อเลยจ้า มามัดอ้อยเด้อค่ะพี่น้อง มัดอ้อยนำกันค่ะ ฮึบ คลิปนี้เป็นคลิปมัดอ้อยนะคะ อ้อยหนักมากเลยค่ะ ต้อง มัดทางนี้ก่อน เอานี่ก่อน มันงอมันงอ เอ้า อะไรเนี่ย เอ้าทางนี้ก็หลุดอีก พี่น้อง มัดยาก มัดยากมัดยากมัดยาก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ กุมพันกำลังมัดอ้อยแล้วก็ชวนกันไป ชวนกันไปรดน้ำผักประสานพี่น้อง ฮอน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  ตาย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 เหงื่อออกลอดแว่นเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ อ้าพี่น้อง ได้สิบมัดเกือบตายเลยค่ะ ฮ้อนฮ้อน ไป นี่ค่ะเดี๋ยวคุมพันถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ที่คุมพันมัดเมื่อตะกี้นี่ค่ะ ทั้งหมดสิบมัด เกือบตายเลยค่ะ ร้อนก็ร้อน ใช้กำใช้ใช้กำลังมากเลยค่ะมัดอ้อย ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ คุมพันก็อยู่ในป่าอ้อยนี่แหละเพราะ เอฟ ซี หลายท่านถามว่าคุมพันไปไหนเนาะไม่ออกอากาศ คุมพันมาตัดอ้อยรับจ้างด้วยค่ะพี่น้อง มื่อนี้มาตัดอ้อยรับจ้างพี่สาวค่ะป้าดอกล่าม คุมพันตุลากันตัวจริงเสียงจริงสู้ อยู่ป่าอ้อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ที่ เข้าไปเยี่ยมชมในช่องเฟซแล้วก็ช่อง YouTube ช่อง YouTube ช่องคำพันธ์ตุลากันค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ